การเปลี่ยนแปลงมิติจากมิติที่สามไปสู่มิติที่ห้า อาการทางกายที่บ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ระหว่างการปรับตัว ร่างกายมีสภาวะตึงเครียดเพิ่มขึ้น รู้สึกคลื่นไส้ เวียนศีรษะ หรือเป็นไข้ คอแห้ง มีเสมหะ ตามัว ตาพร่า มึนงง มีอาการบวม มีลมในตัวเยอะ มีเสียงดังในหูตลอดเวลา มีอาการหูอื้อ หลงหลงลืมลืม จำเหตุการณ์ในอดีต อันใกล้ไม่ได้ หรือต้องใช้เวลามากกว่าเดิม ในการนึกเรื่องราวต่างๆ อาการเหล่านี้คืออาการเบื้องต้นสำหรับการเลื่อนระดับ เมื่อผ่านด่านแรกเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปเจอกับอาการแห่งการเลื่อนระดับที่เข้มข้นมากขึ้น นอกเหนือไปจากการได้รับผลกระทบทางร่างกายในระดับพื้นๆทั่วไป เมื่อร่างกายมีการปรับความสั่นสะเทือน ให้สูงเพิ่มมากขึ้น จนมีอาการบางอย่างที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ภายในตัวของเราเอง ซึ่งในเวลานี้มีหลายคนกำลังเจอสภาวะทางกายเช่นนี้อยู่ อาการทางกายที่บ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในขั้นสูงขึ้นไปอีก รู้สึกเพลียไม่มีแรง รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ราวกับว่าร่างกายสูญเสียความสมดุล รูปแบบการกินอาหารเปลี่ยนไป ไม่สามารถคาดเดาได้ บางครั้งก็อยากจะกินไปเสียทุกอย่าง เล่นเอาน้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่บางครั้งก็ไม่อยากจะกินอะไรเลย สามารถอยู่ได้ทั้งวันเหมือนอิ่มทิพย์ รูปแบบการนอนเปลี่ยนไป สามารถนอนหลับได้ทั้งวัน ช่วงนี้จะง่วงนอนมาก ง่วงอยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็หายง่วงไปเฉยๆ ต้องการอยู่นิ่งๆ ไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น จนบางครั้งดูเหมือนปล่อยให้เวลาผ่านไป อย่างไร้ค่า ไม่ต้องการพบเจอผู้คน กลัวความวุ่นวาย กลัวใจคนที่คิดไม่ดี เป็นการยากที่ร่างกายจะสามารถปรับตัวได้ในทันที จำเป็นต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในทางร่างกายไปพลางๆก่อน ซึ่งมันจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่ของโลก จะมีการขึ้นลงสลับกันไป เพื่อให้โอกาสผู้คนได้ปรับตัวอย่างช้าๆ แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มาในวันนี้ โลกเราได้ย้ายตนเองขึ้นไปอยู่ในมิติที่ห้าอย่างสมบูรณ์แล้ว จำเป็นต้องมีการพัฒนาทางด้านจิตใจเพื่อให้เกิดความสอดคล้องกันกับคลื่นพลังงานใหม่ อันเป็นคลื่นความถี่จำเพาะใหม่ของโลก มิฉะนั้นแล้วเราจะอยู่ยากมาก เนื่องจากเราตกอยู่ภายใต้กฎจักรวาลว่าด้วยการดำรงอยู่ คลื่นความถี่ที่ใกล้เคียงกันจะอยู่ร่วมกัน ถ้าคลื่นของเราไม่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ใหม่ เราก็จะถูกผลักดันให้ไปอยู่ในที่ที่เรามีความสอดคล้อง เมื่อเราฝืนหรือพยายามจะอยู่ในที่ที่ไม่สอดคล้อง เราก็จะไม่สบายตัว อาการไม่สบายจะเกิดขึ้นกับเราทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ มิติที่ห้าจะเป็นมิติที่ดีมากๆ เป็นมิติที่มีแต่ความสงบสุข ความสมบูรณ์พร้อม มิติที่สามจะเป็นมิติที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง มิติของความเป็นขั้ว มีทั้งคนดี มีคนชั่ว เมื่อเรายังไม่พัฒนาจิตของตน ให้สอดคล้องกับคลื่นในมิติที่ห้า เราก็จะต้องดำรงตนอยู่ในมิติที่สามต่อไปจนกว่าจะหมดอายุขัย ซึ่งจะมีคนอีกเป็นจำนวนมากที่จะอยู่ที่นี่ คนเหล่านี้กำลังแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ต่างแสวงหาวัตถุมาปรนเปรอตนเอง เราก็จำเป็นต้องตกอยู่ในกระแสนี้ต่อไปอีก ดังนั้นคนที่อยู่คาบเกี่ยว จะขึ้นก็ยังไม่ได้ จะลงก็ยังไม่อยากลง จะอยู่อย่างลำบากมาก แต่เนื่องจากการคัดแยกเสร็จสิ้นลงแล้ว จะไม่มีการอยู่แบบก้ำกึ่ง ผู้คนจะถูกจัดให้ไปอยู่ในมิติที่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ที่เหมาะแก่ระดับจิตของตนเอง พูดง่ายๆว่า จะอยู่สามก็ต้องทำตัวให้เหมือนสาม จะได้สอดคล้อง จะอยู่ห้าก็ต้องทำตัวให้เหมือนห้า จะได้สอดคล้อง ถ้าเป็นพวกสามบวก หรือสี่ก็อยู่กับ ก็อยู่กับสามยากหน่อย มันไม่สบายเลย จะไปอยู่กับห้าก็เข้าไปไม่ได้ ตนเองจะสั่งตนเองให้ไปอยู่กับพวกสามด้วยตัวเองตามคลื่นความถี่จำเพาะของตน ดังนั้นจากนี้ไปเราทั้งหลายที่ยังไม่ใช่พวกมิติที่ห้าก็ต้องเร่งฝึกฝนตน ก่อนที่จะถูกกวาดต้อนให้ไปอยู่กับพวกระดับที่สามต่อไป ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยมือของตนเอง